ก้องนะครับวิศวะศรีรัตนประภาสก็อาชีพก็ทำร้านยากินิกุยูนะฮะเป็นปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น จริงๆก็เริ่มต้นเนี่ยมันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆสักม.6 ไอ้ป.6 ม.1 ประมาณเนี้ยฮะช่วงที่ อยู่คาบเกี่ยวประมาณเนี้ยก็ มีโอกาสเพราะว่ามี ได้เห็นรถเหล่านี้เยอะแยะเลยแต่เราก็ตัวเล็กก็ขี่ไม่เป็น นะแต่ว่าก็มี คุณอาคนหนึ่ง ก็ขี่จริงๆขี่รุ่นนี้แหละ 46X เนี่ย 46X ก็มีโอกาสได้ไปซ้อนไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก็ซ้อนไปซ้อนโอ้โหแล้วก็แบบสมัยนั้นก็แต่งตัว เรียบร้อยนะไปโรงเรียนก็เอาเสื้อยัดใส่กางเกงแต่รถอันนี้มันโหมันแรงเหลือเกินอ่ะมัน มีเสน่ห์มากมันวิ่ง100 180นะนี่ไปถึงโรงเรียนเนี่ยหัวฟู อะไรเสื้อผ้า เสื้อออกมาจากกางเกงหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกหลงไหลก็ไป เมื่อก่อนมันไม่มีสื่อนะหนังสือก็ไม่มี แต่ไปหนังสือญี่ปุ่นมันก็ไม่รู้จะหาที่ไหนมันก็สิ่งที่จะไปเรียนรู้และเป็นเขาเรียกอะไรแหล่งความรู้ของ รถเหล่านี้ก็คือ ปทุมวัน เชียงกงปทุมวัน เพราะเขาจะเอามาเป็นกล่องๆใช่ไหมฮะ แล้วเอามาประกอบก็ไปทุก ชอบก็ไปทุกอาทิตย์ เพื่อไปดูอย่างเดียวเพราะเราก็ไม่ได้มีสตางค์ที่จะซื้อแล้วมันก็เด็กมาก ก็ไปดูก็ไปเดินดูไปเดินดูแล้วก็ เห็นช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงนั้นมันก็คงเป็นรถตลาดใช่ไหมครับเพราะว่ามันในปีนั้นมันก็คือเข้ามาเยอะแยะก็มีตั้งหลายรุ่นมีตั้งแต่โอ้มีไฟมอเตอร์ไซค์ไฟ pop-up อย่างคาตานะมีมอเตอร์ไซค์โอ้โห แบบหลายหลายอย่างที่เราดูก็มันเป็นรุ่นแบบนี้สมัยนั้น มันก็คงจะเป็น เรื่องของไฟคู่ที่มันมาในช่วง8 กลางๆหรือ จนถึง9 90อะไรพวกนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องไฟคู่ก็ไปนั่งดูมันมีรถ โหตื่นเต้นมากมันมี หลายรุ่นเลยมีตั้งแต่250 ซีซี400 750แล้วก็1,100นะ1,100เมื่อก่อน ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าจริงๆในญี่ปุ่นนี่1,100เป็นผลิตน่าจะผลิตส่งออกซะส่วนใหญ่ญี่ปุ่นก็ส่วนใหญ่ก็ 400 นะครับ 400 ก็เป็นอะไรที่สมัยก่อนรู้สึกหนักและใหญ่มากเลยนะสมัยนี้ก็เบาลงไปเยอะ ก็นั่นก็คืออาจจะเป็นที่ไปที่มาที่ไปอาจจะแล้วก็หนังถูกไหมครับหนังแน่นอนทุกคนก็ crazy หนังฮ่องกงสมัยนั้นเกาหลีก็ยังไม่มี ญี่ปุ่นก็ยังไม่มาก็แน่นอนเราก็คงจะไปหนังฮ่องกงไปเดินไปเวลาเราไปโรงหนังไปอะไรอย่างนี้ก็แน่นอนผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะมันก็ มา inspire เข้าไปตั้งแต่สมัยนั้นพอ ด้วยความรักโตขึ้นมามันก็ยังรัก แล้วก็ ยังทุกวันนี้ก็ยัง search หาประวัติคันนู้นคันนี้อยู่ไม่ได้หยุดนะ ฮะไอ้ตัวนี้นี่จริงๆก็น่าจะเกิดในปี 1984 นะ ประมาณ 1984 น่าจะเป็น ชื่อรุ่นของมันก็คือ FZ400R นะครับ FZ400R ก็ หรือรหัสตัวถังจะเรียกว่า 46X นะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน2 ก็คือมี full fairing ก็จริงๆก็ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่เริ่มที่เราสนใจมันอะไรเงี้ยนะก็ นอกจากมันเป็น ในยุคนั้นน่าจะเป็น รถยามาฮ่ารุ่นแรกเลยน่าจะเป็น Yamaha 1984 Yamaha ผลิตไฟคู่เนี่ย จะอยู่ในรุ่นนี้ เป็นรุ่นแรกก่อนที่จะมีหลายๆยี่ห้อจะออกมาผลิตนะยี่ห้อที่ผลิต ไฟคู่ออกมาช้าสุดก็น่าจะเป็นคาวา อยู่ข้างหลัง ก็อันนี้ก็ จริงๆเขาก็มีระบบ มันก็จะเป็นรถ 400 ซีซีที่วิ่งทะลุ 180 ในวันนั้นก็ถือว่า เป็นรถที่เร็วมาก ปัญหาหลักๆก็คงจะไม่พ้นเรื่องของความร้อนเรื่องของคาบูเรื่องของกล่อง CDI ซึ่งถ้าเกิดว่า เราคิดว่าเราจะ เขาเรียกอะไรจะเก็บมันทำมันใหม่ก็ 3-4 อย่างนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำไปดูแล เป็นหลักๆนะครับเรื่องเครื่องยนต์จริงๆแล้วสมรรถภาพ คือเครื่องยนต์ของมันเนี่ยจริงๆมันทนทานนะ ไม่ค่อยมีอะไรเสียหรอกแต่ว่าสุดท้ายก็จะมีเรื่องของคาบูนะครับแล้วก็ เรื่องของ พวกท่อน้ำสายไอพวกท่อน้ำหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้าที่มันจะมีอยู่ตลอดเพราะสมัยนั้นมัน จะเริ่มมีพัดลมไฟฟ้าใช่ไหมฮะพอความร้อนขึ้นประมาณ90องศาพัดลมไฟฟ้าทำงานไอ้รีเลย์หรืออะไรมันอาจจะเสียอะไรพวกนี้จริงๆก็ถ้า ปกติก็เรื่องแค่นี้เองเพราะรถไม่ค่อยมีคอมพิวเตอร์อะไรเข้ามาเกี่ยวก็มีน้ำมันมีไฟ มันก็สตาร์ท คาบูที่ดีใช่ไหมครับมันก็ เป็นหลักๆที่ต้องดูแล ทุกวันนี้ก็จะเหลือไม่เยอะมากแล้วก็มีทุกวันนี้ก็มี Honda CB 750 F บอดอ อีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็ มี ข้ามไปจากญี่ปุ่นก็มี สายพันธุ์ของเยอรมันก็เป็นแต่จริงๆก็เป็นเยอรมันที่ สวม อยากจะเป็นเยอรมันที่อยากจะสวมจิตวิญญาณของญี่ปุ่นนะครับก็เป็นรถ BMW K1 ก็คือรูปร่างก็จะเป็น full fairing เป็นรถสปอร์ต full fairing ที่เยอรมัน ตั้งใจทำมาเขาเรียกอะไรแข่งขันกับตลาด รถ ซูเปอร์ไบค์ญี่ปุ่นในปีประมาณสักปี 89 อะไรเงี้ยนะ1989 อะไรเงี้ย หลังๆก็จะเห็น NSR ออกมาเยอะใช่ไหมครับตอนนี้เรากำลังทำอีกอันหนึ่งชื่อว่าก็เป็นเขาเรียกเป็นรุ่นพี่ของ NSR NSR นี่จะ250ถ้าเป็น500ก็คือตัวแข่งตัวนี้ก็คือ NS 400R ตัวนี้ก็คือทำออกมา เขาเรียกว่าเป็น production car ที่ทำออกมาล้อเลียนรถแข่งก็คือ NS 500ใช่ไหมครับก็จะเป็นเครื่องยนต์3สูบ2จังหวะ400 cc ซึ่ง จริงๆวันนี้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเราจะหารถ3สูบ400 cc ก็คงจะยากมากก็ตรงนี้ก็เป็นรถที่จริงๆแล้วมีพลังมหาศาล ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการปลูกปั้นก็ต้องรอกันสักพักเพราะรถอย่างนี้เราทำกันกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ ต้องมีอย่างน้อย ปีขึ้นไปถึง2ปี นะครับเพราะว่าเรื่อง การประกอบเรื่องการหาอะไหล่บางทีประกอบไป 70% แล้วขาดไอ้ตัวนี้อะไรเงี้ยก็ไปหากว่าจะหาได้บางทีต้อง ไปซื้อมาทั้งเครื่องเพื่อจะเอาอะไหล่ตัวเล็กๆมาประกอบเข้าไปเป็นคันก็คงต้องใช้เวลา พอสมควร NS 400R เป็น Honda